ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอ
ชวนเธอมารีแอค
ควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ EP ที่ 238 239 แล้วก็ 240A และ B ค่ะ
ครับผม
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ เกือบแตก เอ้า
โอ้ย
ที่เขาโดนลอบสังหารใช่ไหม
ระวังธนู
เอ้า คนนี้คาบไว้
โจมตี กององครักษ์ปกป้องฝ่าบาท
มังกรคาบไว้ให้
เกือบแตก
สอนล่องหน ผู้ทำพิธีลำดับ5พรหมยุทธ์ขันสอนน้ำแข็ง
ผู้หญิงเหรอ
ใช่
เฮ้ยพลาดซะได้
เอาผู้ชาย
หัวศรของข้าไร้เสียงไร้รูปร่างแท้ๆแต่เจ้างูใหญ่นั่นรับการสั่นสะเทือนในอากาศได้รวดเร็วมาก
เด็กเหรอ
ขันศรน้ำแข็งอย่าห่วงเล่น
เด็กอ่ะ เหมือนเด็ก
เออ
จับหัวโจกอน
รู้แล้วรู้แล้ว พวกลุงพูดมาก
พวกลุงพูดมาก เปลี่ยนทางไหมหนูชอบว่ะ มาอยู่ด้านนี้ดิ
อย่างเท่
เหมือนเด็กรุ่นใหม่ <laughs> เอ๊
โอ้โห
ก็ดี
อลังการเกิน
ทักษะที่8
ความกดดันรุนแรงมาก
เฮ้ย ทำไงอ่ะ เอ้า ยังไงทีเนี้ย
อะไรขึ้นอะไร
สกัดแดน
อันตราย
อ้าว
อ้าว
ระวังใต้ลิ้น
โอ้ขนาดมังกรก็ยังเป็น น้ำแข็งเลยอ่ะ อุ้ย หางขาด
อุ๊ย
ได้โอกาสหลบหนีแล้ว คุ้มกันฝ่าบาทไป
พลังน่ากลัวเช่นนี้แต่เป็นแค่เด็กงั้นเหรอ
ฝ่าบาทอย่าถูกรูปลักษณ์ภายนอกลวงตา อายุจริงของเขา90
อ๋อ
กว่าแล้ว
โอ้โห
ข้าจะให้หนีไปอีกสักพัก
อ๋อ เนื้อจริง90กว่าแล้วโอเค
ระดับ หรือเปล่าอ๋อหรืออายุเหรอ
อายุ อายุดิ โหหนีให้เป็นท่าเลยฝั่งเราอะ
เออ
โอ้ยไปขนาดจะหนียังไม่ได้เลย
เออ
เสี่ยวอู่เชียนจินกับพิชิตมารอาศัยพลังวิญญาณแฝงที่แข็งแกร่งของเขา แต่เสี่ยวซานได้เปรียบด้านระดับวงแหวนและกระดูกวิญญาณใครแพ้ชนะยังไม่รู้เราต้องรีบตีฝ่าออกไปคุ้มกันทัพใหญ่ให้ถอนกำลังให้เสี่ยวซานมีสมาธิสู้
ได้ค่ะ ถ้ามีวิธีแล้ว ระเบิดลูกปลายปลิดวิญญาณ
อืมช็อกบอลดี เตะ
ศัตรูมีมากฝีมือไม่ธรรมดาอาวุธลับของเสี่ยวซานจะช่วยพลิกสถานการณ์ได้ ถอยก่อนสะพาน3แห่งเรา6คนแบ่งเป็น3ทางข้ากับเสี่ยวอ้าวจะไปสะพานหลักเสี่ยวอู้ไปกับเจ้าอ้วนจูชิงไปกับหลงหลงออกไปทางสะพานเล็กทุกคนระวังตัวด้วย
ค่ะ
ฝ่าบาทจักรวรรดิวางแผนนี้เพื่อพุ่งเป้าที่พระองค์ล้อมกรอบเสี่ยวซานยื้อเหล่าพรหมยุทธ์เอาไว้ ไม่ยอมปะทะหกประหลาดสื่อไหลเคอร์ตอนนี้ฝ่าบาทต้องถอยทัพไปก่อน
เกมล่าสัตว์เปิดฉากแล้ว
แผนนี้รัดกุมและแม่นยำอันตรายยิ่งนักดูเหมือนที่เปิดตัวผู้ทำพิธีออกมาแค่ไม่กี่คนคงมียอดฝีมือสั่งการอยู่
โอ้โห
ตั้งขบวน
ฝ่าบาทรีบไประบำจะถ่วงเวลาให้
ไหนขอดูดิ
ข้าจะให้เห็นพลังของเสาหลักแห่งจักรวรรดิ
นี่เสาหลักของจักรวาล
ทักษะที่ 8 อย่าจือเดือดร้อน
อ้าวเป็นวิญญาจารย์อยู่เหรอ
เออทำไมเขาไม่ใช้แต่แรกอะเนาะ
เออ
ไม่นำทัพอะ
แค่วิญญาณพรหมยุทธ์กระจอกกระจอกไม่เจียมตัวเลย
โอ้โหอย่างเท่
เฮ้ย
เออคนนี้เท่มากเลยอะอยากได้มาอยู่เป็นทีม
ฮะ
สนใจเป็นลูกศิษย์ถังซานไหม
พรหมยุทธ์ขั้นสองน้ำแข็ง ข้าจะประมือกับเจ้าเอง
คำสอนน้ำแข็ง
ทัพเราเสียการป้องกัน ทัพใหญ่เทียนโตถอนกำลังลำบากเสวียเปิงมีอันตรายถึงชีวิตหรือเป็นแบบนี้ทัพเราจะพ่ายแพ้ยับเยิน
ถังซานก็ขยับไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
ใช่
ต้องหาทางกำจัดผู้ทำพิธีสองคนนี้
ตีกันเองนะ โอ้โหหลบได้ขนาดนี้
พิชิตมารเชียนจิน ครั้งนี้พวกเจ้าต้องสังหารถังซานให้ได้ไม่เช่นนั้นอย่ากลับมาหอผู้อาวุโส ถังซาน เจ้านี่ช่างแข็งแกร่งจริงๆเสียดายที่เจ้าต้องตาย
อืมใช้ท่าเด็ดแล้ววะ อัศนีวะเนี่ย
หืม กระบอง กระบองยักษ์
อืม
ทักษะที่8พิชิตมาร
โอ้โห
โอ้โหมังกรสองตัวเหรอทั้งนั้น
โอ้โหล้อมอ่ะ
โอ้โห
แล้วตัวอย่างเบิ่ม
ทักษะที่8ตะบองเชียนจุน
เจอค้อนหน่อยไหม กระบองแบบเนี้ย
เออคอนไม่ออกมานานละ
เออไม่เห็นเรียกค้อนเลย
ใช้คนละมือมาได้เหรอวะเนาะ สองอันอะ โห มา ใช้แขนซ้ายแขนขวา
ทักษะกระดูกวิญญาณแขนขวาวัวมรกตวัวมรกตทำลายสายฟ้า
โอ้ โอ้ใช้
เอ้าทำไมเสียงถังซานแปลก
เออ <chuckles>
ๆ <laughs> เนาะ
คือจะฝืนรับมือกับทักษะที่8ของเชียนวินกับพิชิตมารอย่างนั้นเหรอ ตายแน่
โอ้
โอ้โห
พลังวิญญาณถูกผลาญเร็วมากยื้อไม่ไหวแล้วเยอะ
อะไรอีกอะ พัฒนาไปอีกเหรอ
ต้าหมิงเออหมิง เพื่อคนที่พวกเราต้องร่วมกันปกป้อง ศึกครั้งนี้
กายร่าง
ข้าจะแพ้ไม่ได้
อีกวะเนี่ย เหรอ
เออต้าหมิงเออหมิงมาเลยเหรอ
โอ้โห อืมออกมาเป็นตัวเลยครับ
อ๋อเขาให้เราจินตนาการดูว่าแบบพลังของน้อง
อืม ว่า อืม มาช่วย
อ่า
เอ
ร่วมมือกันอะไรเงี้ย
อ
แตก
ถังซานถูกบีบให้จนมุมแต่นึกไม่ถึงว่าจะตอบโต้สุดแรงในพริบตาทักษะกระดูกวิญญาณแสนปีสองอย่างพรั่งพรูออกมา
โอ้โห
พลังระเบิดรุนแรงอย่างมากก็จริงแต่
สองคนนั้น
พลังวิญญาณของเขาก็ถูกผลาญจนสิ้น
เอ้ ยดูดิสะบักสะบอม
เป็นทักษะกระดูกวิญญาณแสนปีที่แข็งแกร่งมากดีมากไม่มีใครทำร้ายข้าได้มานานแล้ว
แสนปี 300,000
สะบักสะบอมกันเลยอะทุกคนแบบสามคน กินอะไรไส้กรอกเหรอ
นี่เป็นการโต้กลับบนหน้าตัก
โอ้ อาวุธลับ
โอ้โหการโต้กลับ
มันเป็นอาวุธลับอะไรอีกเนี่ย
อาวุธลับของนั้นไง
หมด
อันดับสอง
เขาไว้ ทักษะที่9
เวลาเจ้าแล้ว
หมดหน้า
พายุเข็มดอกสาลี่
อืม
เมื่อยิงต้องได้เห็นเลือดพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุด
นี่อันดับสองที่คนนั้นทำให้อ่ะ แต่ครับ
ผู้อาวุโสโหลเกา พายุเข็มดอกสาลี่ที่ท่านหลอมด้วยชีวิต
อ๋อโหลเกาคืออันนี้
ความทุ่มเทของท่านจะไม่เสียเปล่า
ใช่
ฉันนึกว่าอันกับน้องน้องเสี่ยวอู่ โอ้ย
โอ้โห
จักรวรรดิวิญญาณยุทธหัวไว้ เมื่อเผชิญหน้ากับอาวุธลับแห่งสำนักถัง
เออ
ผู้ทำพิธีของเจ้าก็แค่ขี้เล็บ
โอ้โห
ขี้เล็บว่ะ
แตก
โอ้โหนี่เหรอสิ่งที่แกสละชีวิตทำ
ใช่
ยังไงขึ้นสู่สวรรค์แล้ว
นั่นอะไรเนี่ย มันถึงทำให้เชียนจุนกับพิชิตมารบาดเจ็บสาหัส
เอาแค่บาดเจ็บสาหัสเหรอ
เอา นี่อย่างวะมันน่าจะตายนะเมื่อกี้เนี่ย
พายุเข็มดอกสาลี่เจ๋งอะ
หลับตา
อืม อ่ะ
พลังของข้าเหลือไม่มากแล้ว อีกฝ่ายยังมีราชธินานามระดับสูงอีกหลายคน ถ้ากำจัดผู้ทำพิธีคนใดคนหนึ่งในนี้ได้ต้องทำลายขวัญทัพจักรวรรดิได้แน่และจะไม่กล้าขวางทัพเราตอนถอนกำลัง
โอ้ซ้ำ
เอาแล้วที่ลอย ลอยขึ้นฟ้าคืออะไรเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
โอ้ อาวุธแตกโอ้โห
โอ้ย อือหือ
อ้าว
จะฆ่าสักคนไงก็เลยเลือกคนนี้
เจ้ากล้าเหรอ
ใครมาน่ะ
อันดับหนึ่งปะ โอ้
ว้า
โอ้ยโผล่มาเยอะจัง คนที่คอยสั่งการเนี่ยเสียงเนี่ย ที่บอกว่าให้ฆ่าถังซานอะ
อืม มาแล้วว่ะอันดับหนึ่งว่ะ
มาแล้วได้เห็นหน้าแล้ว โอ
โอ้
เป็นทองเลยอะ
โหดจัด มังกรเลยว่ะ อันดับสองไปทางนั้นอ่ะนี่
โอ้ย
เอออันดับสองมั้ง
จระเข้เหรอ
เออจระเข้ใช่อันดับสอง
จระเข้ทอง ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยอะ โอ้ยถังซาน อย่านะ มาแล้วคนที่จะช่วยถังซาน
ใช่ต้องมาแล้วไม่มาก็ตุยอ่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างเท่ออร่าสีทอง
ออร่าแทกตา
พรหมยุทธ์ราชันจระเข้หิรัญ
พรหมยุทธ์จระเข้หิรัญอยู่ที่ลำดับที่2เป็นรองแค่เฉียนเต้าหลิว ถังซานมีอันตรายแล้ว
อืม เฉียนเต้าหลิวเฉียนเต้าหลิว
เชียนเต้าหลิว อันนี้คือคนที่เป็นรองอันดับหนึ่ง ไม่เป็นไรแกเดินช้าอยู่อาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่นะเพราะแกเดินบนแคสวอล์ก
เออ
แย่แล้ว
โอ้ทุกคนดูกลัวคนนี้มากเลย
เสี่ยวซานมีอันตราย
ทุกคนดูแบบ คนนี้น่าจะน่ากลัวมากอะ
ต้องมาเราไหมใครสักคน
นี่แหละจังหวะนี้แหละต้องมาแล้วขนาดฝั่งนั้นยังมีคนโผล่มาเลยตอนจะตุยอะ
ใช่ไม่ใช่เสียอู่มาอีกนะ ฮะอะไรอ่ะ โอ้ดึง
เรียก อืม
ทีศูนย์
คิดว่าเรียกไม่ได้แน่เลยหมายถึงว่าเขาจะมาขวางไว้ก่อนปะ
ท่านประมุข
อืมผู้อาวุโส
โอ้ยจะไปช่วยพระเอกเหรออุ้ยอย่านะอย่าเป็นไรนะ
โอ้โหแค่หางจระเข้ก็แตกแล้วปะเนี่ย
โอ้ ย อู้เขาจะสูญเสียไปถึงเมื่อไหร่เราจะไม่ชนะเลยเหรอเราจะไม่มีใครทำลายใครได้เลยเหรอ ฝั่งเขาอะ
เออดูดิ
และเท่า
เออแล้วเท่าก็มาแล้วเนี่ย
โอ้ยอย่าบอกนะว่าทำอะไร เก็บทีเดียวเลยเหรอ
อันนี้คือพลังป้องกันดีสุดนะ
ไม่มาแบบเนี้ยกลัวแบบโดนเก็บทีเดียวทุกคนอะคนที่สำคัญของทางซานอะ
แต่ โอ้โห เหลือปู่หยาง โอ
นี่ไงมาทุกคนเลย
้ โอ้โห
ใครก็ได้โผล่มาได้แล้วนะจังหวะนี้
เออ
ขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ยอมตาย คนของข้าเจ็บหนักทั้งสองคน คนคนนี้ปล่อยไปไม่ได้
อย่าโอ้
โอ้โห
แต่เขามีสีม่วง
อืมไม่มีสีแดงเยอะเท่าทางซาน
ของเรามีม่วงไม่มีม่วง
ทักษะที่6จระเข้หิรัญเหี้ยมละหัง
มาใครก็ได้มาเถอะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเพล
ใครมา
งพ่อ
เออ
ข้าไร้เรี่ยวแรงป้องกัน
เหรอ
ครั้งนี้ เกรงว่าคงไม่รอด
เพลงพ่อปะ
ต้องสำนักเข้าเทียนมาแล้วปะ
เฮ้ยฉันกำมาทำไม <laughs> เพลงพ่อเพลงพ่อพ่อต้องมาแล้ว
พ่อเหรอไม่ใช่เพลงแบบที่เขาแบบเปิดตัวใครปะ
เอาแล้ว ไม่รู้อะ
เหมือนที่พวกเขาแบบ รบด้วยกันอะไรเงี้ยเพลงนี้ใช่
อ๋อเจ็ดประหลาดเหรอ ฉันนึกว่าเพลงพ่อ
แต่น่าจะมีใครมาเนี่ยไม่มาไม่ได้อะไม่มาก็จบนะ อุ้ยพ่อมา
อุ้ยคอน
ใครกล้าทำร้ายลูกข้า
วู้
พ่อมาแล้ว
เจ็ด
พ่อมาแล้ว
หรือจะเป็นคนพวกนั้น
หรือว่าจะเป็นเขา
สำนักข้าวเทียนมาว่ะ เจ็ด
ฉันบอกแล้วเพลงพ่อเพลงนี้มาพ่อต้องมา
สำนักเข้าเทียนสำนักเข้าเทียนกลับมาแล้ว
เออสำนักข้าวเทียน
เธอเดาถูกนะเนี่ยเธอคิดว่าสำนักข้าวเทียนจะมา
ใช่
โว
ปู่ทวดน่าจะไป
้
นี่เนี่ยเหรอสำนักเข้าเทียนในตำนาน
<laughs>
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะสำนักข้าวเทียนในตำนานเขามาปรากฏตัวแล้วค่ะหลังจาก
เออ โอ้โหมาทางสำนัก้
โว
หมอนั่นอีกแล้ว
เออเอาแล้วทำไมต้องยิ้มอ่ะ
หน้ายิ้มเหรอ
เออแบบยิ้มมุมปากอ่ะ
ไม่เธอคิดมากไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ฉันไม่ได้มอง
สำนักเข้าเทียนกลับมาแล้ว
หลังจากที่เขาอยู่ในโลกของเขามานาน
เออ ใครกล้าทำ
ลูกค่ะ
เออ
นายท่านกลับมาแล้ว
ร้องไห้
เออนายท่านนายท่าน
<laughs> นี่คอนเฮาคอนเฮาเทียน
<laughs> เปิดตัวโหดจัดเลยพ่อ
สีแดง พ่อมียูนิฟอร์มปะ
มีดิยูนิฟอร์มเดิมพ่อเลย
<laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนชุดให้พ่อหน่อย
<laughs> เออ
ท่านพ่อ
โอ้ยลูก
ลุงล่ะ
เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้า
เออ
โอ้โห
เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้ามาแตะต้องข้าเลี้ยงของข้ามาตั้งแต่เด็ก